ขายหมด บ่ขายบ่ต้นยาง
ฮะ
ต้นยางน่ะบ่ได้ขายติ
เอาไว้พอเที่ยงเฮ็ด เถียงเฮ็ด
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงได้มาติดตามเดินทางมาติดตามกับลุงต้อม
บ้านเราก็ไปเลาะป่า
มาฟังเบิงว่าโค้งสุดท้ายนี่ปู่เจกมาลุงต้อมยังจะย้ำให้เป็นตัวเก่าหรือว่าเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าลุงต้อมว่าเคยฝันแม่นเป็นต้นวิกกับท้ายวิก ฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาก็จะบ่พลาดครับจะมาถามกับลุงต้อมอีกครั้งหนึ่งว่า ปู่เจกมาย้ำมายังให้หรือบ่ครับผมโอ้เสียงอาจจะดังในเรื่องครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ขายต้นยางแหละไม่มีขาย
ลุงต้อมว่าเพิ่นขายต้นยางมาสั่นขายต้นยางพาราครับ ก็พอดีเขาเจ้าก็มาตัดก็เลยเสียงเลยเครื่องแห้งแน่
มีแต่ติดต่อเต็ม
กะอดสาฟังเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาแท่งที่ขึ้นตัวเลขให้ยี่ดอกครับผมเนาะเอาครับมาฟังพร้อมๆกันเลยครับว่าลุงต้อม มาปูเจกมาลุงต้อมเพิ่นมาบอกว่าจังไหนแน่ สวัสดีครับลุงต้อมสวัสดีครับ เอาบอกโค้งสุดท้ายให้ฟังแน่ปูเจกมาหาเราบอกมาหาโค้งสุดท้ายหรือยัง
มาแล้ว
เพิ่นว่าว่าจังไหนแน่บอกสู่ฟังแน่
มาเพิ่นกะมาเหี่ยว แก่ผ้าเหี่ยวเลย เพิ่นเหี่ยว
เฮ็ดหำปู่เจก
<laughs> เพิ่นกะก้ำเนาะ
แม่นบ่หำเพิ่นบ่
เออ เออหามเพิ่นอุ้ยยังสิใหญ่แต่คนน้อยๆ
หำปู่เจก
ว้ายก็ว่าเนาะเมียนอนหน้าข่อยว่าข่อยฝันเห็นปูเด้อครับสิใหญ่
สร้างว่า
บ่อยากเว้าดอกข่อยว่าข่อยอุ้ยเปรตพี่ลังข่อยว่า เออ
เพิ่นทกส่งเหี่ยวเลยบ่
ฮะ
เพิ่นดึงส่งขึ้นมาเหี่ยวเลยบ่หรือเพิ่นถอดเหี่ยว
เออกำเลยได กำสองมือ โอ้ยข่อยว่าเนาะ
เจ้าบ่ไปกำ
เพิ่นกำเอง
เพิ่นกำของเพิ่นเหี่ยวโอ้ยตาย
เออเพิ่นกำจังซี่เลย เพิ่นเหี่ยวเลยไดจากปานแปบเนาะ
เออ
โอ้ยหยังคือหำใหญ่แต่ปูว่ะเอาใหญ่จังซี่ล่ะเพิ่นว่า ยายน้อยนอนหน้ายายน้อยก็ฝันเห็นหำปูว่ะก้อยกับฝันเห็นหำคือกันเพิ่นว่า
อัน
โอ้ยก็ว่าใต้ใต้กูบ่ยั่งเด้อสิซื้อตัวใดเนาะ หำหานี่ละเพิ่นว่าเอาน้ำอายุแม่บัวนี่ล่ะเพิ่นว่า เออเพิ่นก็เอาน้ำอายุเพิ่น ของเพิ่นน่ะหกเจ็ด แม่บัวนั่นห้าหกเนาะ เอาละเนาะแต่ว่าหลวงพ่อวัดป่าให้หนึ่งเก้าเก้าเพิ่นว่า
หน่วยสร้างหลวงพ่อละเอาของปูเจกนี่
เอาของปู่เจกนี่แห
เออบ่ต้องไปสนหลวง
ปูเจก
ล้ว
พ่อดอก
เพิ่นว่าจังไหนบัดนี้เอาเพิ่นว่าจังไหนว่าหำกำหำ
อุ้ยคือหำใหญ่แท้คือกำขาดก็ใหญ่จังซี่ล่ะมันจังได้เพิ่นว่า เออ
โอ้เพิ่นแปลให้ตัวใดก็
ฮะ
แปลให้ตัวใดก็ลูกต้อมแปลตัวใดว่าหำนี่
ห้ำกะหาห้ำหาห้ำหก
แปลเขมรเด้
เออเขมรได้หา
มันจังแม่น
เอาแปลเขมรนั่น
เออ
เออ
นอกกะหา
อย่าแปลไทย
หำหา
เออ
อย่าแปลลาว
เอาหาตัวเดียวนั่นบ่
หาศูนย์ข่อยว่าน้อ
เอาอย่างนี้ศูนย์
บ้านปูเฒ่าแก่ฮะ
ไม่เป็นศูนย์จังได
กรรมบ่แม่นสิเป็นเก่าบ่
บ่ฮู้
ของเพิ่นจักอันอันใหญ่ๆนั่น
โอ้ตกใจเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันเดียว
หัวอันเดียวก็ตีใส่อันเดียวนั่นตัวเนาะ
หามกันหนึ่งบ่
ก็สิอันหนึ่งตัวมีอันเดียวอันบักใหญ่หนึ่งมันก็ผิดแปลกอยู่แล้วเนาะ
เออแล้วก็จับ นออุ้ยบ้านพ่อข่อยว่าคือใหญ่แต่ปู่ใหญ่จังซี่ล่ะเพิ่นว่า มันจังดีจังได้เพิ่นว่าบ่ใหญ่บ่ดีดอก อุ้ยเพิ่นว่าสิหาย
เพิ่นบ่บอกตัวเลขบ่
โอ้
โซ่ตะหำบ่
เพิ่น
โตเหี่ยวแล้วเนาะ
แต่ว่ามันแปลกได้ปะน้อย ปะน้อยแปลกที่ว่าหำเพิ่นอันเดียวอยู่แต่อันใหญ่
เออใหญ่
มันคล้ายๆเป็นจุดสังเกต
เออ เพิ่นกำซองมือเลยได
เป็นหนึ่ง
ห้อยสอง
ปานพ่อใหญ่เลยไดเยอะจอกใส่เปิ้นเวิน
ข้อยย้านเป็น หำสิเป็นหาเขมรว่าหาบ่
เออ
อันเดียวกับแสนหนึ่ง
แต่ยายอ้อยยายอ้อย แม่แม่มาเตือยว่าห้ามหกลาวข่อยว่ามันบ่ลาวก็ว่าหกบ่เขมรว่าหาใด
เออ
เออกำเก้าเพิ่นว่าห้าเก้าหกเก้า
ข้อยก็แปลจั่งซั้นแหล้วกรรมเก่า
เออกำเก้าเพราะว่า
อืม
เป็นห้าเก้าเก้าห้าติล่ะ
กำสองมือเลยได้ป้านกระบอกไม้ไผ่นี่จะว่า
โอ
ให้ญ่แห้งว่าเอ้ยปู่คือใหญ่แท้ใหญ่จังซี่ล่ะมันดี
ฮะ โอ๊ ยอยากเห็นเด้
กำสองมือแต่ว่าน้ำใสแห้งเด้น้ำเงี้ยวเรากินได้น้ำเงี้ยวนี่ละว่าใสแห้งกว่าน้ำคลองเพิ่นว่า
เออ ป้าน้อยถือใจหลายครับท่านผู้ชมป้าน้อยถือใจหลาย
ไผบ่มักของใหญ่เพิ่นว่า
อ้าวมื้อนี้เป็นหยังมีแต่คนฝันเห็นหำ
เบิ่งเบิ่งป้าน้อยแล้วถือใจ
ผัว ผัวแม่ใหญ่พูนก็หำสองอัน
บ่ โอ้
อันนั้นนี้จู เออ
บ่อยู่กันคนละเขตได้น้อว่าว่าบ่เทื่อง
จูคือกัน จู อันนี้เป็นหำเลยห
บ่อันเดียวกันนั่นล่ะ
มันบ่คือกันซะ
น้อ
อันเดียวกัน
บ่
แล้วบอกอยู่นี่อันเดียวกัน
น้อโอ้ยยายน้อยกับฝันอันเน้นหำกูใหญ่ใหญ่แห้งโอ้ยข้อยกับฝันเห็นหำคือกันว่าอยากสิตายเดี๋ยวบอกเลยว่า
แต่ว่าพอ
มันบ่คือกันซะบ่ก็คือกันตัว
แต่ว่าของพ่อใหญ่แย้มเนี่ยเราเห็นจะมีสองอัน
เออ
ของปูเจกนี่มีอันเดียวแต่อันใหญ่บ่นี่
อันเดียว
ซ้ำ
เออ
ซ้ำก็บอกไม่ไผ่นี่ได้กำ
แต่แต่แต่ของผัวแม่พูนก็ใหญ่บ่แม่นบ่
บ่อันบ่ใหญ่ธรรมดาแต่ว่าอันนึง
สู่ปูเจกบ่ได้
คือจังว่าใหญ่
อันนึงเพิ่นก็กำเหี่ยวคือกันอันนึงกำเหี่ยวอันนึงเพิ่นแข็งอันนึงเพิ่นว่าว่า
เออแล้วว่าซั่น
บอกแข็งนี่กำจังสี่เลยแล้วกำโจมกำเหนียวเลยปานตอแบบเลยโอ้
สงสัย สงสัยหามาเนาะ
อ่านี่ตายโต้จักมาเออแต่เอาหยังมาใส่น่ะนะคนมั่นใจแท้กำปานนี่
อาหาตายโต หามาแน่นอนเลยจักหาหยังล่ะ
เออ
เอออาจจะเป็นความใจบัวว่าออกก็ได้เด้
เอออย่าบัว
สองหนึ่งห้าเพราะเพิ่นสองมือ
เออ
สองคืออะไร
กำ
กำเนาะ
คะ
สองมือไหนสองมือกำ
บ่ผู้แจกกำสองมือเลยไดเออกำจังสี่ป้านทอแป๊บใหญ่
นั่นละ อันทองทอแป๊บเพิ่นอีกกะหนึ่ง
สองมือกำ
อุ้ยใหญ่คักใหญ่
เออทอแป๊บอันหนึ่ง กะอำหำนี่กะเป็นหา เอาก็นี่ก็เป็นส่วนตัวของยายบัวด้วยครับที่เพิ่นแปลให้
บ่แปลจังไดบ่ ห้าสอง
สองหนึ่งห้า
สอง
<laughs> บ่
อ๋อสองหนึ่งห้าไปที่ว่าเพิ่นเอาขากดรีโมทคือกันเด้ เนาะ
แม่น
เอาขายกขาเคเดจังซี่ได้พอเทื่องกดรีโมทจะว่า
รีโมทอีหยังอีกเอา รีโมทอีหยังอีก
ติมหา
บ่แต่งวดก่อน
เทื่อแรก ตอนมือเลขออกใหม่ๆน่ะจะพอเทื่องมานะ
แม่นอยู่
เราถอดเสื้อได้นุ่งแพรได้เบิ่งโทรทัศน์ไปนอนอยู่เฮือน เพิ่นก็ยกขาเคเดแล้วข้างหนึ่งไปกดรีโมทแน่พ่อใหญ่นี่คือจังให้แต่อันคือว่าเอามือบ่ว่างเพิ่นว่ามือบ่ว่างเอาขาเนี่ยเป็นประโยชน์เพิ่นว่าอื้อพ่อใหญ่
เออ
เฮ็ดคือแฮะ
แต่ว่าแต่ว่า
แต่เรากด เรากดอันแปดคนสุดท้ายว่าเนาะอันช่อง อีหยังประกวดร้องเพลงนั่นนะ
สองวันสองวัน
ไอดอลนั่น
ช่องวัน
ลูกทุ่งไอดอลเออช่องวัน
เอา ส่วนตัวลุงต้อมนี่แปลว่า อิหยังก็หาเก้าหกเก้าจังซี่บ่
กำเนาะมันกำ
โอ้กำนี่ก็คือเก้า
กำเก่าหำหา
หำหา
ครับเออ
มันก็เป็นตัวเก่าได้นั่นเก้าหาหาเก้าสิมาหาหาเก้าซะบ่นี่
หาเก้าเก้าหา หรือว่าสิมาย้ำเลขเราบ่จักบางที่อาจจะเป็นหนึ่งหาก็ได้
เออ
เนาะ
มือนี่เด้
เมื่อนี่ก็เป็นหนึ่งได้เนาะป่าเนาะ
มือก็เป็นหาก็ได้
เป็นหาเป็นอันนี้ได้
อันโกโดน่ะก็เป็น
แม่นเป็นหนึ่ง
เออ
หนึ่ง
เออ
จะเป็นห้า
เออบ่แน่เออป้าน้อยเว้าถือ
มือก็เป็นห้า
เพิ่นอาจจะมาย้ำตัวเลข
มือน่ะมันมีห้านิ้วแล้วสิมาย้ำหนึ่งหาน่ะนะแต่แล้วเราเลยเอาหำเราออกมา
เออ
เออ
แม่นพอผมเคยสังเกตอยู่แนวนี่แม่น
เราปล่อยเลยเนาะ
อันอันนั้นเราก็คือหนึ่ง
ดี
เออ
มือก็คือห้า
ผมไปอยู่ว่าหนึ่งหาอันเดี๋ยวลุงข่อยก็ถอยมาเนาะ
มือห้านิ้วนะ
ๆอืม
ข่อยหาลอตเตอรี่มันก็บ่ได้ บ่ได้บ่
อันนี้คือเขาแปลใส่เลขเล่านะ
เออ
บ่ได้แปลออกข้างนอกนะ
แม่น
แต่เราบ่ยอมบัดนี้เราปล่อยของเรามาเลยนะ
แปลใส่ของเจ้าของ เออ
บัดยายน้อยก็มาฟันเนี่ยข่อยฟันเห็นหำบักใหญ่คือกันเพิ่นว่าเอาเพิ่นนอนหน้าเนาะ
นี่แล้วอย่ามาย้ำหนึ่งหาเราสิ
เออ
เห็นหำจังได๋ยายน้อยป้าน้อยเราเห็นจังได๋หำ
อุ้ยหำบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่า
เห็นจักอันน่ะบัดนี้
อันเดียว
อันเดียวบักไง
ก็บ่ได้ถามหรอกอุ้ยหำใหญ่แห้งเพิ่นว่า โอ้ยของข่อยบ่ใหญ่ปานนั้นเด้อข่อยว่า
ทอแข้งนี่บ่ทอแข้งบ่
เออ
ทอน้อยออกเปล่าด้วย
โอ้ยข่อยว่าอีหยังตีมั่วจ้ะ เพิ่นว่าโอ้ยผัวยายพูดกับฝันเห็นหำคือกันข่อยก็เลยบ่เว้าหน้าจักอี
อืม
หำอีหยังสองสามหม่องเด้อยู่คนละหม่อง
พอยายพูดน่ะแปลเป็นเลขอีหยังสั่นมื้อเช้านี่
เพิ่นแปลให้เป็น
หกสอง
เออห้าสองหก
เออมันก็ใกล้เคียงกันตลอดเนาะ
เออ เออ
แมน
มีหามีสองแม่นบ่มีหกมันเกี่ยวพันกันอยู่
แมน แมนแต่ของปู่เจกเพิ่นอันใหญ่มีอันเดียวบัดนี้
โปรเจกต์มีอันเดียวผัดใหญ่แล้วเน้นหนึ่งเนี่ยน่ะ
ทำสองมือเด้บัดสองมือ
เออ
อัน
เมื่อเมื่อเมื่อนี่ก็เป็นหาได้
โอ้ยกำจังซี่จวดจวดน้ำใสเพิ่
เออ
เมื่อเป็นหาได้
นว่าน้ำ
มันเป็นหา
เพราะเมื่อเมื่อหานิ้ว
น้ำเหี่ยวนี่กินได้สะอาดกว่าน้ำกอง
หานิ้วอยู่แต่ว่าสอง
อ่า เออหรือจะเป็นสองสองหนึ่งห้า
สองก็เป็นสองก็ได้
น้ำ
ก็ได้
เออ
น้ำ
สองหนึ่งห้าบ่
น้ำเงี้ยวเหล้านี่กินได้สะอาดกว่าน้ำกล้องอีกละ
แล้วแต่ผู้มัก
โอ
ว่าใส้ เปิ้นเวินออกมาท่อแป๊บนี่ได้จวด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 กำจังซี่เนาะกินได้
น้ำก็หนึ่งอ่ะติมันออกมาเป็นน้ำใสจั๊วใช่ไหมล่ะ
น้ำ จวดจวดใส
เออ ก็เป็นหนึ่ง
ละว่าน้ำน้ำปูนี่กินได้เพราะว่าฆ่าเชื้อเรียบร้อยเพิ่นว่า
น้ำก็
โอ
น่ะสะอาดกว่าน้ำกรอง้อีกละว่า
อืม
ใสอีหลีใด
เรามาอยาก เรามาอยากหลีกเราตีหนึ่ง
ปั้นท่อเออ
เอาสรุปสรุปลุงต้อมแปลให้ก็คือหาเก้าหกเก้าอย่างสี่บ่
ครับ
เอาแต่ว่าส่วนยายบัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะยายบัว
กำกับเก่า บ่นับนิ้วดอกเออกำเก่าหำหาหาเก้าหก๋เก้านี่ล่ะ
อ อ โอเค
เออ
มันเลขมันจะบ่คือกันครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอเที่ยงจะให้ลุงต้อมใบหนึ่ง
ให้พ่อพามแน่เนาะ
บัดนี้พอเที่ยงก็สิสัญญากับลุงต้อมคันใบนี้ถือวันที่หนึ่งก็แบ่งกันกับพอเที่ยง
อืม
แต่ว่าคันพอเที่ยงถือพอเที่ยงก็จะแบ่งให้ลุงต้อม
แบ่งคือเก่าล่ะ
แม่นจะแบ่งให้ลุงต้อมแม่นใบนี้บ่ถือแต่ว่าคันน้ำลุงน้ำพอเที่ยงถือพอเที่ยงก็จะแบ่งให้ลุงต้อมน้ำคือกันก็เป็นว่าคันลุงต้อมถือพอลุงต้อมก็ต้องมาแบ่งให้พอเที่ยงพอเที่ยงถือพอเที่ยงก็จะแบ่งให้ลุงต้อมน้ำ
เออ เออ เออแบ่งให้กัน
โอเคเด้อ
ครับสาธุเออบ่ไปใส่ดอกเออ
อ้าว มันจะได้น้ำกัน พอมันคนละใบมันบ่ได้เป็นชุด <laughs> มันเป็นชุดมันมันแบ่งกันคนละใบแมนอยู่แต่อันนี้มันมันคนละใบ
ลอตเตอรี่มันไม่ครับ มันไม่ถูก
ครับท่านผู้ชมตามจริงพอเที่ยงก็จะสรุปอยู่กับที่ลุงต้อมนั่งแหละครับแต่ว่ามื้อนี้พอดีเพิ่นมาตัดสวนยางครับมาตัดต้นยางพาราเนาะเสียงก็เลยดังพอเที่ยงก็เลยจะมาสรุปอยู่ที่หน้ารถก็คือตัวเลขที่ลุงต้อมเพิ่นชื่นชอบเพิ่นแปลให้งวดนี้ก็คือห้าเก้าหกเก้าเพราะว่าเพิ่นว่าเป็นหำหำก็คือเก้ามือก็ห้ามือหกมันว่าจังซี่นะครับส่วนยายบัวกับป้าน้อยเพิ่นแปลให้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าของปู่เจกนั่นอันเดียวแต่อันบักใหญ่หนึ่งเพิ่นเอามือสองอันกำครับกำเงียวกำแล้วก็คล้ายว่าเดเงียวนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าเป็นถ้าเป็นข้อเขมรแปลนะป้าน้อยเนาะหำเพิ่นก็เป็นเป็นหาเนาะครับมือสองอันก็คือมือสองข้างก็คือสอง
ห้า สอง
อันนั้นอันหนึ่งหนึ่งของเพิ่นอันเดียวก็เป็นหนึ่งนี่จะเป็นสองหนึ่งหาสองหาหนึ่งจังซี่บ่ครับก็บ่ฮู้จักเนาะตามที่ยายบัวมันแปลให้ครับผมครับพอเที่ยงมาติดตามให้ไปที่เรียบร้อยนะครับเป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์ต้อมที่ปูเจกมาหาอาจารย์ต้อมอยู่เรื่อยๆก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะถูกอกถูกใจกันสุขทุกคนล่ะครับผมเลขจุดนี้เนาะครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันไม่พบหน้าโอ้พอกันไม่คลิปหน้าครับให้มันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับผม